สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทุกวันเอ้าลืม <laughs> ไม่ใช่ทุกวัน นะครับเดี๋ยวนี้ผมงดเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับก็ของครูเอกเป็น เรียกว่าอะไร เป็นประจำทุกสัปดาห์แล้วกันนะครับขอพัก2วันเนาะเสาร์กับอาทิตย์เพราะว่า พอทำทุกวันแล้ว ที่บ้าน ค่อนข้างจะมีปัญหาครับ <laughs> ผมบอกว่าแบบผมไม่ค่อยว่างจะเตรียมคือพูดนะมันแค่10นาทีแต่เวลาที่เราจะเตรียมเอกสารหรือเตรียม ของที่จะทำ นะครับหมายความสิ่งที่จะต้องมาพูดเนี่ย มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยเราจะพูดเรื่องไหนแล้วพูดยังไงพูดไปแนวไหนอะไรเงี้ยมันก็คือมันต้องมีสคริปต์นะครับ คือถ้าแบบจะออกมาสดๆด้นสดๆมันก็ดูแบบเอ๊ะ เดี๋ยวผมก็ทำคือผมจะบอกว่า production ทุกอย่าง ที่มีใน YouTube ผมนะหรือว่าใน LINE ในเฟซอะไรก็ตามผมทำเองนะครับผมไม่มีทีมงานนะครับก็คือทำเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเพจผมก็ ตอบเองครับมีหลายท่านบอกอันนี้แอดมินหรือเปล่าไม่มีแอดมินครับมีผมคนเดียวเนี่ยแหละทุกท่านได้คุยกับผมได้พิมพ์ได้แชทกับผม ตลอด ไม่มีคนอื่นนะครับไม่มีแบบ เอ๊ะแต่คนนั้นคนนี้คือถ้าคำตอบมันออกจากเพจผมเนี่ยก็คือคำตอบจากผมไม่ได้มีคำตอบจากคนอื่นคือมีช่วงนึงแฟนบอกว่าให้ช่วยอะไรไหมผมว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่า ถ้าให้แฟนไปตอบหรือว่าให้คนอื่นไปช่วยตอบอะไรเงี้ยมันจะไม่ตรงกันมันจะไม่ใช่แนวความรู้ของเราโดยตรงมันไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้ตกผลึกมาจากความรู้ของเรานะครับ ก็ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าทุกอย่างผมทำเองหมด <laughs> เพราะนั้นก็อาจ จะขอลดนะครับขอลด ปกติเมื่อก่อนทำอาทิตย์ละครั้งตอนนี้ก็เลยเลขมันเยอะก็ทำทุกวันทำทุกวันไม่ไหวที่บ้าน <laughs> เพราะผมเองก็เป็นคนที่แบบ ขับรถแล้วก็ทำดูแลทุกอย่างในบ้านอ่ะประมาณเนี้ยนะครับดูแลคุณแม่คุณภรรยาก็ช่วยๆกันนะครับงานบ้านแล้วเราทำกันเองหมดเราไม่ได้แบบมีคนชงคนใช้อยู่กันแบบครอบครัวครับก็ต้องขออภัยที่อาจจะลดหลายคนยังตั้งตารอโอ้เสาร์อาทิตย์ว่างอยากดูจังเลยอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยขอพักนะครับอ่ะโอเค อารัมภบทมานาน วันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ ถ้าใครเห็นใน channel YouTube เนี่ยผมจะขึ้นโพสต์มาเป็น Project Zero ธรรมดา Project Zero มาจากตั้งแต่ครั้งแรกผมจะไม่พูดถึงเลข Zero เพราะว่า คนเขาไม่ค่อยชอบกัน สมัยก่อนเลยนะคนเขาไม่ชอบกันพอคนเขาไม่ค่อยชอบกันแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดแล้วมัน เราไปพูดในอีกแนวหนึ่งในอีกมุมหนึ่งเนี่ย เขาจะรู้สึกแบบ เราไปขานสมัยก่อนมันแรงนะครับ แรงที่ว่ากระแสหมายถึงกระแสคนที่ออกสื่อมันแรง นะครับคนที่ออกสื่อมันแรงมาก ถ้าเกิดว่าเราไป วิจารณ์หรือว่าไปพูดอะไรที่มันออกแนวอื่นออกเลขอื่นอย่างเงี้ยเขาจะไม่ คือมันจะมีการต่อต้านขึ้นทันทีในทั้งโลกโซเชียลทั้งโลกปกติ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนผมเลยทิ้งไปเป็นคู่ท้ายๆเป็นกลุ่มท้ายๆที่ผมจะพูดถึงผมเลยทำโปรเจกต์ขึ้นมา Project Zero คือพูดถึงเรื่องนี้แต่คือให้มันแยกออกมาว่าโอเค มันเป็นโปรเจกต์ที่เราจะทำขึ้นมาตอนนั้นผมยอมรับว่าผม ก็เกรงอ่ะ คือไม่ได้กลัวขนาดว่าเอ้ยพูดไม่ได้เลยก็เกรงใจว่า เดี๋ยวมันจะไปขัดมันเป็นเรื่องความเชื่อนะมันจะไปขัดของอื่นแต่คราวเนี้ย โอเคมันเปิดกว้างละเรื่องโลกของตัวเลขเนี่ยมันเปิดกว้างละ พอผมก็ดันมาทาง ให้ทุกคนเห็นว่าเลขมี2ด้านมันไม่ได้มีด้านเดียว นะครับก็เลยกลายมาเป็น Project Zero ก็คือใช้คำเดิมแต่มาต่อคราวนี้เมื่อก่อนเป็นเลขคู่นี่เป็นเลขกลุ่มแล้วเติมศูนย์อีกตัวหนึ่งจะขนาดไหนนะครับโอเคเรามาชมกันสำหรับเลขกลุ่ม เลขชุดนี้นะครับ2สัปดาห์เต็มๆนะครับถึงวันพฤหัสวันศุกร์หน้านะครับประมาณนี้โอเคเลขกลุ่มแรก 001100 นักบุกเบิกผู้ทรนง ฟังดูดีไหมเลขเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แรกๆเอาคำแรกก่อนผู้ทรนงไอ้นักบุกเบิกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผู้ทรนงมาจาก01 0ผมพูดอยู่ในชั้นเรียนตลอดว่า0นี่คือทุกอย่าง everything นะครับแต่ว่ามันมี2คือเป็นเลขที่มี2ด้านอย่างชัดเจน คุณมี0เนี่ยคุณทำถ้าคุณทำดีมากๆมากมายเนี่ยผลมันก็ยิ่ง แบบมหาศาลมากกว่าเลขอื่นๆผมอันนี้คือส่วนตัวนะครับที่ผมเคยเห็นแล้วผมก็การันตีมาเลยว่าผมเคยเห็นคนเลขใช้00หรือ0มี0สักตัวหนึ่งสักที่หนึ่งอะไรเนี่ย มัน มองว่าคนคนนี้ก็มีอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากสิ่งที่คนอื่นเป็นสมมติว่าคนอื่นเป็นเลข6เนี่ยเป็นการเงิน0เนี่ยถ้าเกิดว่ามีพูดถึงเรื่องการเงินเขาสามารถหาเงินได้เหมือนเลข6คืออาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำ อาจจะมีช่องทางที่เยอะมากมายหลากหลายกว่า แต่ข้อด้อยเขาก็มากกว่า6อาจจะเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะมองเฉพาะสิ่งที่ชอบแต่0เนี่ยคือจ่ายทุกอย่างถ้าอยากจะจ่าย <laughs> นึกออกใช่ไหมเขาเหมือนเป็นคนเริ่มต้นและคนที่รู้ว่าจุดสุดท้ายของสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะครับนี่คือที่มาของผมจะบอกว่า เริ่มต้นมันเป็นยังไงนะครับแล้วคราวนี้ยิ่งพอมาอยู่กับคู่กับ1ใช่ไหม0 1มันก็ยิ่งไอ้1เนี่ยมีความทะนงตนอันนี้มันก็ยิ่งแบบสะท้อนว่าคนคนนี้แทบจะ ถ้าจะคิดจะทำอะไรเนี่ยแทบจะ เชื่อมั่นในตัวเองยิ่งกว่าพวกเลข5เลข7เลขอะไรอีกนะ คือเขาไม่สนด้วยว่าใครจะคิดยังไง <laughs> นึกออกใช่ไหมครับนั่นก็คือผู้ทะนงกัน แบบทะนงตัวสุดๆอ่ะ ยิ่งแล้วถ้าเกิดมองมุมดีก็คือถ้าเกิดว่าเกิดอยู่ในสงครามเกิดอยู่ใน การแข่งขัน เขาก็จะยืนหยัดสู้จน ด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่พึ่งใคร เขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย เขาจะแบบไม่เอาไม่ คือทำได้อะถ้าจะทำมาทำได้แน่นอนแล้วก็ยืนหยัดยืนได้นานกว่าพวก คือถ้าถามว่าความอดทนเนี่ย ถ้าถามว่า77ผมว่า77หรือว่า7ตัวเดียวเนี่ยมันก็อดทนมากแล้วนะอดทนแบบลึกๆเลยนะครับ แต่พอเป็น01คือมันสามารถยืนหยัดได้ แต่จะมีเลขนึงคือ07อันนั้นเรื่องความอดทนเนี่ย ผมจะไปพูดถึงมันจะสัปดาห์หน้าได้คุยกันแต่นี่01คือเขายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง นะครับแต่ถ้าเขาไม่เอาคือเขาก็เลิกเลย คือเมื่อไหร่ที่คนคนนี้ตัดสินใจเปลี่ยนปุ๊บ นั่นคือทุกอย่างจบ ถ้าเปลี่ยนแล้วเอาเนี่ยโอเคเราแบบ เตรียมเฮได้เลยให้มันมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเปลี่ยนปุ๊บแต่คือเราก็ไว้ใจนานไม่ได้สักพักเดี๋ยวก็ อยู่ที่ตัวเขาอะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาคนเดียวประมาณนี้นะครับ คราวเนี้ยมาถึงมาเจอคู่00ที่มันเป็นศูนย์ซ้ำเนี่ย เป็นคนที่ เพราะนั้นสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำเนี่ย00เนี่ยหมายถึง คนที่เริ่มต้นและคนที่รู้ว่าจะจบยังไงรู้อยู่แล้วแหละ นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีความไม่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำจริงๆเนี่ยมันทำได้ แต่ถ้าเขารู้ปลายทางอยู่แล้วบางทีมันก็ไม่อยากจะทำอันนี้มันก็เดายากแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าจังหวะที่ได้ทำนะจังหวะที่ได้ทำแล้วเขาได้ทำจริงนะ001นะ เขาจะทำแบบคนอื่นต้องหันมามองอ่ะเฮ้ยทำได้ยังไงเหมือนคนเริ่มต้นทำทุกอย่าง ด้วยตนเองหรือบางอย่างนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดจากคนคนนี้มันเกิดขึ้นมาเอง จากตัวเขาเองล้วนๆโดยที่คนอื่นแบบเฮ้ย ทำได้ไงเกิดขึ้นมาได้ไงโอ้โหโคตรเก่งเลยจริงครับโคตรเก่ง <laughs> คนเลขนี้ก็จะประมาณนี้นะอันนี้คือภาพรวมก่อนอ่ะเดี๋ยวแบ่งมันด้านๆจะได้มองกันชัดๆนะครับบุคลิกภายนอกอันนี้เนื่องจากว่าเลขไทยจะเป็น08 09 06นะ ผมให้อนุโลมมองเป็นตัวที่3นะครับคือ08 09 06แล้วก็001 100อะไรเงี้ยแล้วแต่ ถ้าบุคลิกภายนอกจะเป็นคนเงียบๆเงียบในที่นี้หมายถึงว่าไม่พูดเลยนะ แทบจะไม่พูดแทบจะไม่ค่อยจะอะไรกับใครแต่ว่า ถ้าเกิดบทจะได้พูดหรือจะอะไร มันดูเหมือนแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราว้าวกับคนคนนี้ว่าเอ้ย เขามายังไงเขาพูดได้ยังไงเขาแบบเอ้ยปกติไม่เห็นค่อยพูดอะไรเลย คือเหมือนเขาบุคลิกเขาเป็นคนเก็บๆนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะออกสังคมอะไรไม่ได้ คืออาจจะไม่ได้โผงผางโวยวายแต่ถ้าจังหวะไหนที่อึ๊บ ได้จะต้องแสดงออกจริงหรือได้แสดงออกมา มันก็ทำให้ทุกคนตะลึงงนงันได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ โผล่ตรงนั้นทีโผล่ตรงนี้ทีแบบไม่คิดว่าจะมาได้ไม่คิดว่าจะอยู่ตรงนั้นได้ไม่คิดว่าจะไปไหนได้อะไรก็อยู่ตรงนั้นได้อะไรเงี้ยจะเป็นคน ถามว่าดูลึกลับไหมก็ไม่เชิงนั้นนะครับก็ไม่ถึงเชิงอย่างลึกลับเลยขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามัน คาดเดายากบุคลิกที่จะแบบว่าเฮ้ยคนนี้จะทำอะไรต่อไป คาดเดายากแล้วเรื่องการแต่งกายก็ปกติครับ แต่งอะไรก็ได้ <laughs> นึกภาพไหมถ้าเรานึกถึงเลขศูนย์เรานึกภาพเลยว่าแต่งอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะแต่งณเวลานั้นน่ะ ทำได้หมดไม่มีแบบ fix จะต้องนู่นนี่นั่นคือแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้มองตรงข้ามคือถ้าเกิดว่าจะต้อง fix ให้เขาแต่งอะไรเนี่ยเขาจะไม่แต่ง เขาจะแต่งอย่างที่เขาอยากจะแต่ง จะเป็นประมาณนั้นนะครับส่วนลักษณะการทำงานอันนี้เด่นชัดที่สุดก็คือทำอะไร ถ้าจะเร็วก็เร็วมาก คิดปุ๊บทำได้เลยแบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าวางปุ๊บมองปุ๊บเหมือนคนเรียนคณิตศาสตร์อะ ถ้าเกิดว่ามีโจทย์ปัญหามาปุ๊บคิดปุ๊บเขียนโจทย์เสร็จจบ <laughs> เก่งมากครับ จะบอกว่าอย่างนี้ทำงานได้เก่งมากแต่ว่าข้อด้อยคือ เขาจะทำได้แป๊บๆอะ คือเขาเป็นคนที่แบบ เปลี่ยนจนตลอดเวลาไง ถ้าสิ่งไหนที่เขาสนใจอะเขาจะทำได้ดีมากแต่ถ้าสิ่งไหนที่เขาไม่สนใจมันก็จะดูแย่ มันดูแย่เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่เอาเลยไง สมมติว่าเอ้ยไปทำดิอะไรเงี้ยไม่ทำอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเหมาะที่จะอยู่กับการที่ทำงานแบบ คนเดียวอะไรที่มันต้องใช้ไอเดียสูงๆอะไรที่มันต้องใช้ big project คือเหมือนจะเป็นพวกนักเขียนก็ได้นะครับนักเขียนหรือนักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หรืออะไรที่ต้องใช้เวลาในการค้นหาบางอย่างในตัวเองแล้วเอาสิ่งนั้นขึ้นมาทำ อย่างเงี้ยโอเคนะครับตรงแนว นะครับหรือถ้าจะเป็นนักธุรกิจก็ต้องให้เวลาแบบเหมือนกับแบบว่าเหมือนเขาเป็นคนรอจังหวะโอกาสที่ ถ้ามันพร้อมแล้วเขาก็จัดเต็มแล้วก็ คือผมจะบอกว่ามันเหมือน5-6ไกลๆตรงที่ว่า ต้องจัดแจงต้องนู่นนี่นั่นต้องรอจังหวะอะไรพวกเนี้ย แต่นี่มันเหมือนกับว่า ไอ้5-6เนี่ยมันจะเตรียมเพื่อจะรอเป็นขั้นเป็นตอนแต่เนี้ยคือ เราไม่รู้ว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ไง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พร้อมแต่ถ้าเขาทำได้ นึกออกใช่ไหมมันจะต่างกันนิดนึงที่ว่าเฮ้ยความแน่นอนมันอาจจะจับยากแต่คือมันเป็นข้อดีที่ว่า ศูนย์กำลังจะแพ้กำลังจะแบบ อะไรนู่นนี่นั่นแล้วโผล่มาปุ๊บชนะเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยจะเป็นคนประมาณนี้นะครับลักษณะการทำงาน หรืออาจจะจับยากหน่อยถ้าเป็นแนวทางที่เขาแบบใช่แนวทางเขาผมว่าโอเค อ่ะต่อไปเรื่องของแนวความคิด ตัดสินใจอะไรเร็วมีแนวของตัวเองชัดเจนนะครับไอเดียนี่มีเป็นล้านอย่าง <laughs> สามารถทำได้แทบทุกอย่าง ถ้าจะทำนะครับคิดเร็วพูดเร็วทำ คิดนะแต่พูด ถ้าจะพูดอะพูดเร็วแต่ถ้าไม่ได้พูดก็ไม่พูดเลย นะครับ เรื่องไอเดียนี่ไม่ต้องสืบว่าเก่งไหม ผมมองว่ามันโคตรจะเก่งเลย100เนี่ยผมชอบ100มากกว่า0 001อย่างน้อยก็อยากจะคิดอ่ะ ก็เป็นสิ่งเดียวหมายถึงว่าถ้าจะต่างกันนะเรื่องความคิดเป็นสิ่งเดียวที่001เนี่ย เขาจะคิดอยู่อย่างเดียวแล้วทำแล้วคิดแบบนั้นนะให้ มันดีที่สุดแต่ถ้าเป็น100นะคิดหลายๆอย่าง แต่เวลาจะทำหรือจะไปนำเสนอเนี่ยจะพยายาม กลั่นกรองให้มันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ มันจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับลักษณะของแนวความคิดแต่แน่นอนทั้ง001และ100มักจะ หาความแน่นอนไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะคิดออกวะอะไรเงี้ยคือไม่มี <laughs> ไปฟิกเวลาไม่ได้นะครับ โอเคต่อไปด้านของความรัก คือก็คงจะ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับบุคลิกก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดึงดูดทางเพศเราเมื่อวานเราส่วนใหญ่เราเรื่องถึงเรื่องทางเพศเรื่องของอะไรพวกเนี้ยนะครับเรื่องของปฏิสัมพันธ์เขาไม่ได้เก่งในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์แต่ถ้าเขาจะชอบใครจะรักใครอย่างเงี้ย คือเขาเลือกมาแล้ว หรือบางทีเขาเห็นปุ๊บอาจจะผ่านแวบเดียว ชอบเลยอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมหรือบางทีแบบไปจี้เช่นไปจี้มากๆก็ไม่ชอบนะหรือบางทีจี้สักวันสองวันคือมันกะเกณฑ์เวลาไม่ได้หมายถึงว่าไปจีบสักวันสองวันก็ไม่ได้ คุณจะบอกว่าคนคนนี้กี่วันติดไม่รู้หรอก แล้วแต่เขา <laughs> นะครับส่วนตัวเขาเองจะจีบใครเนี่ย ก็แล้วแต่อารมณ์เขาเหมือนกันว่าอยากจะจีบใคร อยากจะทำยังไงอยากจะเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้เด่นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ความรักมันก็เลยไม่ค่อยเด่นนะครับแต่ถ้า มันลงรอยหมายถึงว่าตัวเขาลงรอยนั่นเชื่อได้เลยว่าเขาเลือกแล้ว นะครับแต่ก็ถ้าอยู่กันไปนานๆถ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะถามว่าอารมณ์ศิลปินไหมศิลปินจะไปทางที่แบบ มันมีความอ่อนไหวนะแต่นี้มันไม่ใช่ความอ่อนไหวมันเป็นความไม่แน่นอน นึกออกใช่ไหมเขาไม่ได้จะต้องนั่งเสียใจอะไรเขาไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่า คือประมาณว่า ถ้าคิดแล้วมันไม่ใช่เขาก็พร้อมจะไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเด่นนะเรื่องความรัก ส่วนเรื่องการเงินอย่างที่บอก ถ้าจะหา เขาตั้งใจหาถ้าบอกว่าต้องหานะ เขาอาจจะหาหรือไม่หาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหาได้จังหวะที่เราต้องมองจังหวะที่เขาหาได้เขาหาได้ดีครับเยอะ เยอะโดยเลขผมบอกเลยตั้งแต่001ยัน009คนพวกนี้หาเงินเก่งมาก คือก็มีช่องเยอะ คุณจะบอกว่า00นี่คือการรั่วเงินรั่วไหลนู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมว่าด้านอื่นเขาคือเขาเป็นทุกอย่างนะ เป็นอนัตสำหรับผมเลขศูนย์คืออนัตตาคือมันเป็นได้แทบทุกอย่างเลย เพราะนั้นถ้าจะบอกว่าเฮ้ยจะหาเงินยังไงสมมติว่าคุณมีเลข6มีเลข8ที่แบบวิธีการหาเงินเป็นร้อยเป็นพัน เขาเกินนั้นน่ะ <laughs> เขาจะหานะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเขาจะหาหรือเปล่ามันไปด้อยตรงนั้นนะ มีชีมีเยอะแต่จะทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น การเงินถ้าเอาไปเชิงบวกแน่นอนหาได้เยอะถ้าเอาไปเชิงลบคือแน่นอนมันก็ใช้ได้เยอะเหมือนกัน มันก็เยอะกว่าไอ้พวก88พวก6พวก060อะไรพวกเนี้ยอะไรเงี้ย หาคือใช้ก็ใช้เยอะกว่าไง00ยังไงก็ใช้ก็ใช้เยอะกว่าแต่ถ้าหาก็หาได้เยอะกว่าคือมันสุดในแทบทุกเรื่องแล้ว001เนี่ย มันดีที่ว่ามันเป็น01ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าจะหาแนวทางที่จะหามันจะชัดเจน มันจะชัดเจนว่าเอาละจะหาแบบนี้จับไปจับแล้วไปจับแล้วไป มันจะสุดทางแต่อย่างที่บอกว่าจับแล้วจะไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าจับแล้วไปโอเคได้แน่นอนแต่ถ้าจับแล้วไม่ไปก็คือ ไม่ชัวร์นะครับเมื่อเหมือนกันถ้าจ่ายเงินออกก็ ตั้งใจจะจ่ายก็จ่ายเลยหรือถ้า จะจ่ายไหม ไม่เอาดีกว่าคือถ้าเกิดไปซื้อของกับคนคนนี้มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นคนขายของแล้วคนนี้กำลังซื้ออยู่ คือมันไม่ใช่ว่า50-50มันวุ่นวายกว่านั้นนะคือเขาถึงจะคิดมาแล้วจริงๆว่าคุยคนที่บ้านจะซื้อบางทีก็อาจจะไม่ซื้อ อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับเป็น เด่นเรื่องของการทำงานถ้าเกิดได้ทำนะแล้วก็ เด่นเรื่องของไอเดียแนวความคิดการตัดสินใจที่มัน เรียกว่านักอินโนเวชันก็ได้อะไรใหม่ๆอะไรมานวัตกรรมที่มันดูแบบเอ้ย โลกนี้ไม่มีเลยอะไรเงี้ยเขาคิดได้ คนนี้จะเด่นเรื่องนั้นนะครับอ่ะโอเคน่าจะเป็น Project Zero เปิดตัวที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองอยู่นะครับเรื่องด้อยก็มีเรื่องเด่นก็มีอยู่ที่เราว่าเราชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามโปรเจกต์นี้กันต่อนะครับในเลข002นะ200สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ